วันนี้เราพามาชมนะครับ ที่วัดแม่ยาซอมนะครับ จะเป็นส่วนใต้ฐานพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ ก็จะมีพระพิฆเนศปางต่างๆนะครับ อยู่ประดิษฐานอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อนพี่ๆเข้ามาแล้วมาสักการะกันได้นะครับ มีหลายปางมากนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะมาขอพรจากปางไหนนะครับ สวยมากนะครับ มีครบทุกปางเลยนะครับ ให้เรากราบขอพรสักการะนะครับ เราก็จะมีตู้แล้วก็ฐานนะครับ พระพิฆเนศให้เราใส่นะครับ แล้วก็มีคาถาให้เราท่องพร้อมนะครับ แล้วก็จะมีชื่อของคนที่เป็นเจ้าภาพสร้างนะครับ นี่ครับ บรรยากาศฐานด้านล่างนะครับ พระพิฆเนศองค์ใหญ่ในวัดแม่ยาซอมของเรานะครับ อันนี้ก็อยู่ห่างจากบ้านผม 40 กว่าโลนะครับ เกือบ 50 โลนะครับ วันนี้ผมแว้นมอเตอร์ไซค์มานะครับ มากราบขอพรนะครับ ที่วัดแม่ยาซอมนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนผ่านมานะครับ มาเที่ยวมาชมมากราบขอพรกันได้นะครับ เดี๋ยวเราพาชมนะครับ แต่วันนี้ผมมากราบขอพรนะครับ เป็นปางประทานทรัพย์สมบัติและความอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ มาขอพรให้ผมมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ แล้วก็ให้ผลไม้ที่ผมเพาะปลูกเจริญงอกงามนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ผมมาขอปางนี้นะครับ อันนี้เจ้าภาพเป็นพี่ไผ่พงศธรนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะมาต้องการหน้าที่การงานหรือคู่ครองอะไรก็มีให้เราเลือกนะครับ เติมพลังชีวิตก็มีนะครับ พลังเวทพลังชีวิตนะครับ ก็แต่ปางนะครับ หรือปางแห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับ ผมก็มาขอพรนะครับ ปกตินี่มาแทบจะทุกอาทิตย์นะครับ ยกเว้นติดธุระนะครับ มาบ่อยมากนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับ ผมมาขอแล้วผมก็ได้ตามที่ผมขอนะครับ แล้วก็มาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปไหว้แม่ยาซอมทุกครั้งนะครับ ส่วนมากจะมีที่เขามาไหว้กันก็จะมาไหว้เป็นองค์ประธานนะครับ นี่ครับ องค์ประธานนี่คือจะเป็นองค์ประธานนะครับ ปางแห่งการบุกเบิกเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปิดกิจการใหม่นะครับ ปางนี้นะครับ ปางนี้จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ผมก็วันนี้ก็จะมาขอให้ YouTube ของฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเรานะครับ มีผู้ติดตามหลายๆล้าน subscribe นะครับ ก็ได้ประสบความสำเร็จในด้าน YouTube ของเขาบ้างนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม